คือพ่อแม่มีความสุขก็ดีใจอะ
ตอนนั้นนั่นใช่ปะตอนที่ทศกัณฐ์ตายแล้วพระรามคลอดลูกมาสองคน
เป็นเพราะจริงใจ เป็นเพราะจริงใจ ของคนรักเรา
ไหลรินลง
เปาอยากเป็นศิลปินแห่งชาติสาขา
เงียบปิ๊บเลยอ่ะเขาแกล้งเล่น
การที่เราจะมีจุดหมายได้เราต้องมีสแตมป์ด้วย
เป็นคนที่แบบ
จดหมายจดหมาย
เล่นเล่น
เป็นสาขาการแสดง วัฒนธรรม
ล้างมันเองแม่งล้างเองตลอด
ศิลปะต้องเป็นพวกวาดรูป วาดเก่ง ไหนดูงานวาดมีมั้ยไหมมีที่วาดเก็บไว้ไหม
อยู่บ้าน แต่วาดพวก
โกรธ
อะไรนี่มัน
ใครทาอะไรอะ
เยี่ยมหมอกไอ้เยี่ยนี่เลย
ไง เอาหน่อยไหมยายฉัด ให้มันหน่อยไหม เอาอย่ามองไหมให้มัน โล่งๆ
ล้างเองตลอดเลย
อย่ามองแน่นะ
ก็ดีตบหน่อยดิ เบอร์และจูนกลับมา
เห็น
นู่นเอาจากไอ้หยิบ มีข้างนอกอย่าดม อันนี้ไม่ใช่อันนี้มันเป็นยาหม่อง
นั่นแหละเอามาหื่นเลย
ไม่มี
เอาแล้วที่เราหยอดใส่มาไม่มี
ไม่มันน้ำแบบน้ำหมดแล้วเมื่อกี้ทาแบบ ครีม
พอดูแล้วไม่ไหว
ที่นั่นมันอะไร
ก็ไม่ยกกระปุกมาสักกระปุก
ที่ผักโลกออกอะ
โซ่อะไร
ที่ผักเขาเขียวเลย
มีเปล่าในนั้นน่ะมีเปล่า
ตบได้แล้ว
เอาไปดูพ่อเดี๋ยว
น่ารักเปล่า
ฮะ
ใครเป็นพ่อแม่ครับ นั่นพ่อนี่แม่เหรอ
อันนี้อะไรอันเนี้ย
เนี่ย
อันนี้นะ
อันนี้นะบอย อันนี้ลุงโก ลุงโก เรียกกูก็พอ
ลุงกูด้วย
ลุงกู
เอาอย่างจะลุงก็ลุงจะกูก็กู
กูกูกันกู อากูอากู
อันนี้ลุงบอย ตบหัวทิ่ม
เจ๊กเจ๊ก
น่ารักไหม
นี่ก็มีแหละ เจ๊ก
อ๋อ
ตั้งแต่เห็นไม่ไง เจ๊กอันนี้เป็นเจ๊ก
ท็อปลูกอย่ายอมลูก
เดี๋ยวต้องบอทิม เดี๋ยวต้องบอทิมยังน่ารักอยู่เลย
พ่อท็อปครับชื่นใจไหมครับมีลูกปัญญาอ่อน
เอาไอโอดีนให้มันกินบ้างนะ